สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวไปงั้นนะ
เป็นไรอ่ะ
สวัสดีครับผม
ว่าไงเดี๋ยวเราประชุมเลย
ตัดไปครับพี่ ไอพี่ผมตีขึ้นขั้น2ได้แล้วตีเลยดีไหม
สวยไม่ใส่ชุดอ่ะ
ประเทศจะรีแล้ว
ประเทศ
ชอบปิดไฟแล้วลองก่อน
เอ็งมีสมุดอยู่ใช่ปะ
อะไร
เอ็งมีสมุดอยู่ใช่ไหมสมุดอ่ะหรือว่าตีเป็นหนังสือแล้ว
หมดแล้วตีหมดแล้ว
อ๋อตีไปแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วไม่ตีให้สุดอ่ะ
อะไรนะ
ตีแล้วไม่ตีให้สุดอ่ะ
มันหมดแล้วไงสมุดมันหมดแล้วถ้าตีอะไรอ่ะ มันมีเรื่องอะไรครับเนี่ยเรียบรวม
เดี๋ยวเราประเทศ
รอหลังประเทศนี้ฮะ
โอเคโอเค เปิดกระทงอยากโดนกระทืบโอ้โหก็มาดิครับน้องๆสวัสดีครับหาสิง
หาครับ
โอเค เป็นไงบ้างอาวุธ
ดูดีมี
อะไรครับ
มีของครับ
เยโดไม้พูอ่ะกี่ที
อ๋อนี่
50ครับ
50ทีเอ้ย
ถามหาคนในเผ่าเลย
ได้เรื่องอยู่นะ
เอ็งมีอะไรนะเอ็งมี น้ำเงินหก
ทุกคน
หัวแดงใครครับ
ไอรินเอง ไม่ได้บินมานาน
ที่ สิงหามีสมุดไอ้นี่ปะสีน้ำเงิน
ให้กูก็มาดิ
น้ำเงินได้พี่หมดแล้วนี่
เดี๋ยวผมให้ดูของในตู้เซฟผมท่านผู้ชม เย็ดโของไปเต็มตู้เลยเหี้ย อันนี้กาชาผมเปิดนอกรอบด้วยนะครับดูเดี๋ยว ได้มาโคตรเยอะสมุดอย่างเยอะครับเดี๋ยวผมค่อยดันขั้น2ให้น้องครับ
ครับก็คือฮะ
รอน้อยผมบอกครับ
ไม่ใช่
หยอกหยอก
คนไหนวะ
เย่
Thank you sit down
เดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
See you again tomorrow.
น้องเดี๋ยวพี่ตีแล้วนะ
จะตีคน
ตีขึ้นขั้น2
เอาเดี๋ยว
ตีเลยครับพี่มาร์ค
ไป
เฮ้ยขอบคุณ donate นะครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลย
สุจิรนันท์ donated 100 บาทเผื่อกาซาปองงง
โอ้ขอบคุณครับเผื่อกาซาปองเอาเฮียขาดกระดาษชั้นดีอีกใบหนึ่งเดี๋ยวขาดกระดาษชั้นดี
ตัดต้น
เงินเดียว
กระดาษชั้นดี นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นตีขึ้นชั้น2เลยครับขอบคุณน้องสุจิรนันท์ด้วยครับ100 บาทค่า
เดี๋ยวจะเปิดแล้วนะ พี่การจะเรียกคุยตอนไหน
เอาแล้วตีแล้ว
หนูว่าน่าจะไม่มีแล้วค่ะน่าจะครบแล้วแหละ
ใช่หรอมีแค่
มัน100%ไหมพี่ขั้น2อ่ะ
อันนี้มีกันแค่นี้จริงๆเหรอ
เห็นเขาบอกนะ 100%
ใช่
หัวเขียวอ่ะหัวเขียวอ่ะ ยกมือหน่อยดิ
ไม่มาไม่อยู่
ขั้น2แล้วอ่ะ
ไม่แค่อยากรู้ว่าเหตุผลที่โดนแทงอะคืออะไรก่อนที่โดน
โอ้อย่างที่ดูเขาไปฟังเขาก่อน
เขาหมั่นไส้เองที่เองไปทำอะไรเขาไม่พอใจ
คนนี้เพิ่งเข้าประเทศวันแรกครับ
อ้าวเดิน
เข้ามาปุ๊บก็ตีอาวุธเลยนะฮะ
ไม่คือผมได้ยินว่าคือเขาอะถามกันอยู่ว่าพวกผมมีอาวุธกันเท่าไหร่บ้างครับเหมือนเขาบอกว่าเขาจะเปิดตั้งแต่ในงานแล้วแต่เขาบอกเอ้ยเดี๋ยวเรา
จานไม่หาซื้อหน้ากากใส่เหรอครับโอ้ว่านะซื้ออยู่ครับมีแบบแผนไม้พูมัน7 อันนะฮะตีแม่งได้7ที่แม่งให้แห่กันไปเลย นะครับตีเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละหาของกัน
ใช่ครับ
เหล็กชั้นดีหนึ่ง
เห็น
กระดูกหนึ่ง ปูน10ปูนก็30 ลูกนะครับ ติดแน่นอนมุ้มันติดเหรอมันยากมากเลยนะ โอกาสแบบ กูเห็นเขาตีแม่งตีกันยับเยินนะฮะแต่เป็นไปได้ครับเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะติดก่อนก็เป็นได้ เสร็จของมิคมซัลเฟอร์1ตีแม่งเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละกูก็อยากมาถึงจุดๆนี้เลยไว นะครับ มันจะได้ไม่เห้ากับผมไงท่านผู้ชมนึกออกไหม มันมีคนมาเห้ากับผมวันนั้นไง คือแบบเห็นแล้วขึ้นเลยครับ อารมณ์แบบหมดจอยครับ เห็นแล้วแบบของขึ้นอีสปอร์ตเลยครับ
ครับ
7แล้วเหรอ
7 ชิ้นแต่6 คน
ผมไล่ช่วยได้ครับกลางคืนครับ
ว่าไง
ตีแล้วกู <laughs> ฟังไปฟังไปตีไปฟังไปตีไปกู
เท่าครับ
อันนั้นมัน
จะเอาอะไรจะเอาอะไรมาร่วมมือสายเลือดเพื่อนเงี้ยเหรอ
เอาไปเลย
ถ้าขอถามนิดนึงได้ไหมคะ
ว่าไง
ในนี้ใคร มีเพื่อนอยู่ไทเกอร์บ้างไหมคะครอบครัวหรือว่าทำงานคอยอยู่ด้วยกันตลอด
อ้าว
นี่ผมมีพี่สาวครับ
ไม่อ่ะอันนั้นอ่ะ
คือตอนเนี้ยต้องบอกว่าหมู่บ้านเราโดนเปิดแล้ว ผมอยากให้ออกห่างหน่อย ไม่ต้องออกห่างหรอกอย่าไปเลยดีกว่า
ผมจะตีอาวุธ
แล้วผมรู้เลยเพราะว่าผม
FC ครับพี่ชายขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คือบทลงโทษที่เขาให้มาหัวหน้าเผ่าสามารถยึดบัตรได้ กี่วันสูงสุด7 วัน ซึ่งผมไม่อยากจะทำอย่างนั้นกับใคร
คือพอคุณไม่มีเผ่าแล้วอ่ะคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะ ตีอาวุธไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างเลย
ตีแม่งให้แหกให้หมด อย่าให้มันจบสิ้นกัน
สมมติว่าคุณเป็นเพื่อนกันอ่ะคุณต้องเอาเผ่าไว้ก่อนนะครับในกรณีนี้ถูกปะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับก็คือที่จะสื่อก็คือถ้าไม่อยากอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นคุณหนีไปให้ไกลที่สุดครับ แต่ถ้าเกิดเราเห็นว่าคุณร่วมมือกับอีกฝั่งหนึ่งช่วยเพื่อนทำร้ายเพื่อนในเผ่าตัวเองโดนยึดเผ่านะฮะ
กดกระโดด
ผมจะบอกว่า
ทอง
มันไม่มีส่วนตัวการมีเรื่องไม่มีส่วนตัวแน่นอนตอนนี้มันคือเผ่า ระหว่างเผ่าเท่านั้นแต่ส่วนตัวก็ต่อเมื่อ
คาเล็กชั้นดีว่ะ
คนหน้าเผ่ามาคุยกันผมไม่อยากให้ไปจัดการกันเอง เพราะว่าคนที่โดนมันรู้สึกไม่ดีแม้เขาจะผิดนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็คือเผ่าเราครับแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งมานะครับ เหตุการณ์ล่าสุดนะผมจะเล่าอีกทีหนึ่งหน้าเผ่าไทเกอร์มาแทงเพื่อนเรา
หัวหน้าเผ่าไทเกอร์เผ่าจริง
ซึ่ง เขาเลือกเองที่จะเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห
สำหรับคนที่มีอาวุธเนี่ยผมจะพาไล่ล่าพวกเขาทุกคน
อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าหลีกเลี่ยงได้นะ
ไม่ถึงเสียงเขาพูดใช่ไหม
คนที่ถ้าเกิดไทเกอร์จะมาทำร้ายเวลาฟาร์มงานขาวอะไรก็แล้วแต่ ก็คือวิ่งขึ้นรถครับ
ผมไม่ผมขอถามหน่อย
ว่าไงครับ
ถ้าคิดอย่างนั้นไม่ได้ครับสมมติว่าถ้าคุณเนี่ยไปคนสมมติคุณเก็บส้มอยู่ใช่ไหมเขาวิ่งเอามีดมาแทงคุณติดอีโมคุณเรียบร้อยเลยนะถูกไหมอ่ะ คิดแบบนั้นไม่ได้ครับ อ๋อแทงที่งานลอยกระทง
คือเขาเปิดเราก่อนแล้วค่ะ
ก็เทียแทงที่งานลอยกระทง
คือการไม่ให้เกียรติกันผมจะแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ย พยายามอย่าไปคนเดียว ผมอยากให้ทุกคนไปเป็นกลุ่มหรืออย่างต่ำ2 คน ซึ่งอันนี้จะมามีผลดีในส่วนของการทำอะไรสักอย่างอย่างเช่นดันอาวุธตู้ หรือจะทำอะไรจะค้าอะไรก็ได้
ที่จะดันอาวุธไง
ช่วยกันไม่งั้นเนี่ยผมมองว่ามันเหนื่อยมากๆสำหรับผมที่ได้อาวุธมาเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อน ผมไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะโดนอะไรบ้าง ซึ่งผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
ก็จัดเลยครับ
หรือ
ลืมเปลี่ยนชุด
นี่ไงพี่
หรือใครมีวิธีแก้ปัญหายังไง ก็เสนอผมมาได้เลยครับ ผมให้โอกาสสำหรับสิ่งที่เราทำ
ใครอยากค้านหรือว่าใครอยากเสนออะไรพูดเลยค่ะ
มีใครจะเสนออะไรไหมครับ
ตั้งโอขอถามได้ไหมคะ
ได้ครับ
เราตั้งโอมีน้องอยู่ที่เผ่าไทเกอร์ตั้งโอสามารถไปหาน้องได้
อย่างนี้ดีกว่า ผมถามหน่อย
ใช่ไหมคะ
ถามอ่ะ
เนี่ยผมกำลังจะพูดเลยว่าถ้าไปฟาร์มกับคนอื่นอย่างเงี้ยเผ่าอื่นสมมติว่าถ้าถอดชุดแล้วถ้ามันไม่ผิดกฎอ่ะก็โอเคนะ ผมไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่าไงประเด็นเลย
ก็ที่คนที่แทงเนี่ยแม่งถอด คือถ้ามันผิดอ่ะมันก็น่าจะโดนแล้ว แล้วถ้าไม่โดนก็คือไม่ผิด
ใช่
ผิดไหมครับกำนัน
ผิดไหมคะกำนัน
ถ้าถอดชุดเผ่า
คือถอดชุดเผ่าแล้วแบบแทงคนอื่นหรือว่าไปแบบทำนู่นทำนี่ทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถอดชุดเผ่าก็ผิดกฎของประเทศนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคตาม
คือเข้ามาต้องใส่เลย
แต่ว่าถอดไม่ได้
ครับผม
แล้วที่โดนถอดทิ้งถอดแทงอ่ะ
อันนั้นอีเวนต์อ่ะ
อีเวนต์นี่คือไม่นับ
กระทงเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร กิจกรรมก็น่าจะรู้กันเนาะกิจกรรมมันก็
ได้
กระทงเลือดไอ้เหี้ย
กิจกรรมคือเล่นได้
บรรยากาศเป็นใจมาก
กิจกรรมได้
อ๋อกิจกรรมคือถอดได้โอเค
ครับผม
แล้วผมถามทุกคนหน่อยว่าพร้อมยังที่เราจะเล่นอะไรที่แบบว่า
ไปเลยไหมครับ
ไปเลย
ไปเลยก็ไป
อย่าหลุดเดียวนะครับ
วันไหนก็ฟาร์มเป็นกลุ่มนะ ส่วนคนที่ไปบวกกับผมอะเอาโล่มาเลยไปเล่นแม่ง
พี่อาลีเบิกรถพี่เราไปนัวอ่ะ
ไป
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเก็บของแป๊บ
ไม่เอาสี
พี่ไปเปล่า
ไปด้วย
อายุเก็บของแป๊บนึง
ไปเลย
ไปเปล่า
เฮ้ยเอ็งไปเปลี่ยนทรงผมไล่
โอ้เมื่อกี้พี่ตีอาวุธคนเดียว8 ทีไม่ติดสักรอบ
เก็บแค่ปูนอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง
รถกว้างที่นึงครับคันนี้ได้3 คนครับ
บุกตีเลยนะ
นะครับ ว่ากี่คนอ่ะ
อีกคนหนึ่ง
คนหนึ่งครับ
เฮ้ยอายุเดี๋ยวไปเบิกรถก่อนปะไปพี่
ได้ครับใช่ขอค่ะคน
<laughs>
เขาจะไปเผาไหนกันนะ รู้ไหม
ไม่รู้ไปที่ไหนเดี๋ยว
เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีคนตีไม่เกิน10 ทีติด เออเอาเดี๋ยว เขาบอกโอกาส 1% ครับตีผมว่าต้องกาชาแล้วว่ะเฮีย ใครอยากโดนกาชาโดมาเลยนะครับ สนับสนุนกาชาได้นะครับ
ซึ่งขั้นสองต้องใช้อะไรนะพี่สมุดใช้อย่างละ
5 เล่มเอ้ยสมุดทั้ง5เล่ม
รวมทั้งหมด450เล่มปะ
5 เล่มเล่มละ100ก็คือ10 เล่ม เพราะว่าต้องไปทำใบรับรอง10 เล่ม10 10 10ก็ได้1ใบใบไอ้กระดาษชั้นดีใช่ไหม แล้วก็เอาเอ้ยเสียงแทงกันจุ๊บจับ
อะไรเนี่ยไปเร็ว
กลัวเลยล่ะ ช่วยสิงกัน
ต่อยต่อย ต่อย
สวย
ตีแม่งให้แตกตีแม่งให้หมดเลยพวกเนี้ย ตีมันดิเอาแม่งเอาแม่ง
เข้ามาในเข้ามาใน
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย เล่นมันเล่นมัน
เออ จะตายแล้ว
ขอโทษ
อุ้ย
เล่นแม่งได้เล่นมึงเนี่ย
ปล่อย
เออ ไอ้เฮียนี่แม่ง
มัดหลบมัดหลบเลย หลบหลบหลบ
เออจิ้มเออจิ้ม จิ้ม3 ทีอะ
ไป ใกล้สลบมันใกล้
ขึ้นรถเฉย ขึ้นรถเฉย ขึ้นรถเฉย
แต่ปิ้งอุ้มเพื่อนมา
ขึ้นรถกันเฉย
เพื่อนออกมา
มีใครแตกไหมเพื่อนเราอะ เช็คดูดิ
ก็มาดิวะ
ใครมันเก่งบนรถไอ้สัส ใครพูดอะไรมันเก่งบนรถวะไอ้เหี้ย บอกแล้วอย่าให้เอามันเอาแพง
วางเลยค่ะ
<laughs> ปากโคตรดีปากโคตรดีเหี้ย ปากโคตรแซ่บ เออสปีด
เอ็งขึ้นมา
ไปไหนพี่
พอแค่นี้เขาน่าจะรู้ละ
ไปนอน
เราไม่ต้อง
โรงพยาบาล
เราไม่
ยังเดือดได้ไหม โอ้ถ้ามีอาวุธถ้ามีอาวุธน่าจะมันกว่านี้นะ
เลย ใช่ไอยูตัดไปได้เยอะเลย
เออช่วยกันตัด
แต่ต้องแบบปล่อยให้อาวุธเขาตี
มันไม่มีหรอกหนึ่งหนึ่ง
จะโดน
เออ หนึ่งหนึ่งไม่มีบนโลกบอกเลย เมื่อกี้พี่เจอไอ้นั่นอยู่ไอ้ที่มันต่อยพี่หน้าโรงพยาบาลอะ ไอ้การอายงชนเจออาวุธแทงมันทึกเรียบร้อย ต้องใช้ขวานด้วยครับเนี่ยถึงจะได้ครบ
เขาจะกล้าบุกเราจริงเหรอ
ก็นั่นนะสิ
ถ้าเขาเอาเราแสดงว่า
กูดูทรงละ
ก็ไม่สำนึกอะครับ
เขาไม่สำนึกอยู่แล้วเป็นคนยอมคนไม่เป็น
ยอมคนไม่เป็นด้วย
ยอมอยู่แล้วแหละ
ไม่หรอกเมื่อกี้เราไปเราเข้าไปตอนที่เขาไม่ได้ตั้งตัวด้วยแหละ
ต้องไปล้างแค้น
พยายามตั้งรับดีๆอ่ะ
มันก็ต้องตั้งซะอีกทีอ่ะ จะชนะเราอ่ะ
แล้วเวลาพี่ตั้งกี่นาทีครับ
อ๋อใจเย็นครับเฮ้ย
อย่าถอดเสื้อบ่อยสิน้ำจู
ถ้าเกิดเขามาตะโกนดังๆนะน้องเปิดกระชัย
เขาจะมาปะวะเอาคนไปดูสักคนได้ไหม
สเกลเหรอ
มีใครจะไอ้สิงไปดูคนนี้ไป
ผมคนนึงครับ
ไปเดี๋ยวไปเพื่อน
ดูว่าเราจะไป airdrop ดีวะไปบวกที่ airdrop
ถอดรัว
เดี๋ยวไป airdrop แม่งก็รวมมันอีกเบื่อ
มั่วบ้านงานบันทึกสีแดงห้า ห้า หมดเลย แม่งเอ้ย มูปิ้นหมดเลยอ่ะ
หลอก
ยาก
หลอกให้กูรวมมันเนี่ยผมจะไป airdrop กันดีห้องเรา
กินว่าเขาจะไป airdrop นะเมื่อกี้
แล้วไป airdrop กันนี่
เหรอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเอาที่ airdrop
พี่พูดเรื่องกฎงานขาวอะไรนั่นหน่อยสิที่พี่จ้าพูด
เรื่องงานขาวนะผมว่าเราไม่ต้องทำแล้ว เนี่ยแหละเราบุกเผาแม่งเลย
หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปตีเขาที่งานขาว
ปล่อยไว้บางทีคนอื่นก็ไม่เกี่ยวผมก็ไม่อยากทำหรอก
ดีแล้วครับ
แต่ถ้าเขาทำเราก่อนก็ค่อยมาบอกที่พี่บอกต่อกันแล้วกันน่ะ
ขนาดหนูประกาศให้ใน dark chat แล้วไงว่าไม่ต้องนี่ละในงานขาว
เดี๋ยวไป airdrop กันดีกว่าผมไม่มาหรอกไปมันที่ airdrop กันดีกว่าไปรุ่น ไป ก็รวมกับน้ำเงินอย่างว่าหัวน่ะ
น่าจะอย่างนั้น นี่ไม่ดีรวมกับ
ป้าขอเบอร์พี่สาวไว้ได้ไหมอ่ะ
ฮัลโหล
ได้ค่ะ
น้อง
ว่ายังไงจ๊ะ
ไป
ไป
airdrop
อายุยืนจังเลย
เมื่อกี้เขาออกกันมาแล้วครับ
พี่เอาไปจอดข้างในไปข้างใน
มาสองมาสอง
ไม่คนเดียวหรอกไม่คนเดียวหรอก
ไปดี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 
ไก่ปิ้ง
เขาก็ขึ้นรถอ่ะ
ดูดิดูดิเริ่มมา
ว่าแล้ว
ครับผม
เนี่ยมาแล้วเนี่ยคนนึงเนี่ย
ขวานเฉาะหัวมันเลย
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไปครับว่าไงครับ
เนี่ยไทเกอร์ครับไทเกอร์ครับ
ผมคุมโซนหลังนะ
เนี่ยไทเกอร์ครับ
โอเค
เจ๋ว
กระบองทีเดียวผมพร้อมแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหมีหนาวด้วย
จวน
ทีเดียวน่าจะล่วง
อ๋อโอเคได้
ต้องค่อยๆเก็บไปทีละคนอ่ะ กันเขารวม
นี่มันเสือหรือแมว
ทุกผมว่าทุกคนน่าจะไปเกาะตรง airdrop นะครับ ดูเหมือนว่า
พยักพยัก
อันนี้คืออะไรอ่ะจะเปิดเขาเลยป่ะหรือยังไง
เขาลงมา เมื่อกี้เขาจะเปิดเราแล้ว
เก็บแค่คนเดียวเก็บแค่คนเดียวเก็บแค่คนเดียวเลย
เก็บแค่คนเดียวแล้วที่เหลือไปบวกครับ
แบ่งกัน
มาแล้วเขามาแล้วมาแล้วเร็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 ว
ไปดิ
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งหาอาวุธ
อืม อืม อืม
ไหน
คุมหน่อยครับคุมหน่อย หน้าตอล้อเอ้ย
ต่อยพี่เหรอ เอ้ย
ไหนไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหน
โทษทีเพื่อน
โอ้โหเหี้ยฟินิกขั้น3เนี่ย เผาเหี้ยไปเนี่ยหัวนก โอ้โหโคตรมั่ว โหโอ้โห โอ้ยเชี่ยมันมีด
วับที่ไหม ขอโทษ
ลงมีดลงกู ลงมีด เอามีดเอามีดเอามีด เออเอามีดเอามีดเก็บมีดกัน
ขอต่อยขอตัดเดี๋ยวพี่ด้วยขอต่อย
ได้ได้เดี๋ยวตัดให้
เจ็บหนักมากเปิดให้พี่หน่อย
สวยสวยสวย
ครับ ปล่อยผมครับโบ
สวยครับสวยสวย
ครับสวยครับสวยครับ
เฮ้ยเอาผู้คุมระวังผู้คุม โหแม่ง กระบองบลูทูธบอดี้ สวยสวย โอ้ยพี่จับ
เอ้ยโจชู
เฮ้ย
เอาต่อยเลยต่อยเลยผมจะเตะ
เมื่อกี้
คนไหนก็คนนั้นแหละ
โอ้ทำไมเขาถึงจังหวะนั้นอ่ะ
สวยสวยครับสวยมาอีกแล้ว กูออกพื้นที่กัน เจ็บจนพอ เจ็บจนพอเจ็บบ่ครับ
เจ็บ
ผมหมัดเดียวก็ร่วงแล้วครับ
เช่นกัน
ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมเดี๋ยวรอ
รอ
คือสถานการณ์ที่ตึงเครียด
อายุโอ้ยใส่ๆได้อยู่แล้ว
ใส่ๆไป
อายุรีบมาก่อนเลยเพราะว่า
ดีแล้ว
อายุโดนมีดแทง
save
ใช่พี่ save
ไอ้ป่าโจมันแทงแก ป่าโจอะไร
ได้ไปเยอะอยู่ไม่เป็นไร
โหเขามีอาวุธนี่เดือดกว่านี้อีกนะ
อย่าให้มีบ้างอ่ะ
เดือด รีบดัน พอแกดันพี่ปุ๊บเดี๋ยวพี่จะช่วยดันแกไงนึกออกไหม
โอ้เดี๋ยวพี่ก็ไม่มาช่วย
ช่วยอยู่แล้ว
พี่อะขี้เกียจตัวเป็นขน
โอ้โหขี้เกียจก็แย่แล้วพี่ไปฟาร์มนะได้ฟีนิกซ์ขั้น2เนี่ยน้อง
เออได้
พี่เราไปฟาร์มอันนี้ต่อเนี่ย
แต่น้องต้องขึ้นขั้น2จริงๆผัดกันตีได้นะแบบ เหมือนอาวุธแบบตีทีละ20คนละ20เผื่อดวงใครแบบไม่ดีใช่มันต้องผัดกันตี
เพราะว่าตอนนี้พี่มีหินในนั้นน่ะ18ลูกอะหินที่ตีแตกอะ
มันต้องได้เท่าไหร่อะพี่
ถ้าตีติดไวๆก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่ามันต้องครบ100ถึงจะแลก
อันนี้มันเขายังไม่จบเหรอเนี่ยหรือยังไง
จบแล้ว
เห็นยังวิ่งวิ่งวนๆอยู่ นั่นน่ะยังวิ่งต่ออยู่นะ
ไอ้พวกที่ยังไม่แตกไง
อีกนิดเดียวอะ
พี่มาร์คเห็นผมไหมครับเมื่อกี้เป็นชีพอะครับผมตีอะ
สุดยอดเลย
อย่าได้สะดุดบอกเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้พี่หมัดเดียวพี่ก็น่าจะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุป่ะ
ถ้าลบนี่คือ
สวัสดีครับมีอะไรครับผม
เรียกหัวหน้าเผ่าคุณมาหน่อยครับอยากคุยกับหัวหน้าเผ่าคุณอะ
ได้
ขอสงบศึกเปล่า
เขาบอกว่าเขาอยากคุยด้วยครับจ๊บ
ว่าไงครับหัวหน้าพยัคฆ์
จะมาคุยอะครับคืออยากรู้อะครับว่าแบบ ไอ้ที่มาไกลนี่เพราะเหตุผลที่ผมไปแทงคนของคุณที่งานลอยกระทงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วน่ะ ผมก็อยากถามเหมือนกันว่าเพราะอะไร ทำไมถึงแทงพวกผม
เจ้าเหม็นคนของคุณอะมองแฟนผมมาทักพักหนึ่งละ
มองแฟน
ใช่ครับ
ผมก็ว่ามันน่าจะคุยกันได้นะคุณโจมาถึง
แล้ว
ต้องแบบรุนแรงขนาดนั้นเลย
มันนำหน้าการอื่นกามอะครับมันแบบ
คนไหนคุณโจจำได้หรือเปล่า
ผมจำไม่ได้
นะผมเพิ่งมาวันนี้เลยนะ
เขาบอกเกือบตายครับไอคนนั้นน่ะที่ผมแทงเข้าไปอ่ะผมถามผู้คุมกฎแล้วอ่ะ
สลบ
ว่าเกือบตายเนี่ยคนนั้นน่ะเห็นอยู่ในห้อง ICU เลยนี่
ใช่ครับ
โคม่าเลย
ยังไม่ตื่นเลย ผมก็เลยอยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องรุนแรงขนาดนั้น ว่ามันน่าจะคุยกันได้นะจริงๆแล้วอ่ะไม่เห็นต้องรุนแรงขนาดนั้นเลย
อาจจะเพราะหลายๆอย่างครับที่อาจจะทำให้ผมควบคุมอารมณ์ไม่ได้ครับ
ผมก็เลยแค่เตือนคุณเฉยๆน่ะสิ่งที่ผมทำอ่ะ ต้องการเตือนคุณ เพราะว่าถ้าผมจะกดคุณอ่ะผมก็ไปกดงานข่าวแล้ว ถูกไหมล่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำน่ะมันแรงเกิน
ใช่ใช่ พูดคุยกันดีกว่า
เอาว่าผมมาพูดแค่นี้แหละครับว่า รอวันนี้ที่พวกผมพังงา วันนั้นแหละเจอกันครับ
นี่คุณมาจบหรือมาต่อเนี่ย
ผมมาแค่มาพูดให้คุณฟัง
อันนี้มาขู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้มาขู่ครับ ผมจะเอาอะไรขู่พวกคุณได้อ่ะผมจะสู้พวกคุณไม่ได้อยู่แล้วนี่
แต่สิ่งที่คุณทำเหมือนคุณยังไม่ยอมนะ
ใช่ ใครจะไปยอมอะครับคุณมาถล่มคนในหมู่บ้านผมเลยอะ
ถ้าคุณคิดว่าผมจะรอให้คุณเกิดเหรอ คุณพูดอย่างเงี้ย
พูดอย่างเงี้ยหมายความว่าคุณจะกดพวกผมเหรอ
ไม่กดหรอกผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกมึงแค่น้องอีแรงอ่ะ จะเอาไปสู้อะไรกับพยัคฆ์อ่ะ
พวกผมมันก็แค่หมาวัดนี่ผมจะเอาอะไรไปสู้กับพวกฟีนิกซ์อะครับ
หมาวัดรอวันหอนะเปล่า เป็นหมอไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้สื่อสารเลยอยู่นะครับ
ออกเว้นผิดอะไรครับ
เออออกเป็นผิดอะไรอ่ะเอ๊ะ
งั้นก็ออกหมอไปเลยแล้วกัน
อุ้ยแรง
ทำไมต้องออกอ่ะ
ก็ผมก็อยากจะเตือนคุณนิดนึงว่า
ไอเดนะคุณไอเดนะคุณ
หล่อไม่ได้หล่อแล้วจริง
เบบี้ใจเย็นเบบี้
ไอเดนะคุณ
ไอเบบี้กลับมา
ไอเดนะคุณ
คิดว่าเท่มากมั้ง
เจ็บเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ
เขาจีบแม่เราเขายังว่าเราอย่างนี้เลยอ่ะเขารักแม่เราแต่ทำไมเขาไม่รักเราวะเบบี้
ผมนึกว่าจะมาจบเคมาต่อนี่หว่า
ใช่เขาไม่จบหรอกพี่
ฟังไหม
ไอ้แม่งมาถามเฉยเลยเนี่ย
มึงมาสองคนมึงเอาหาเรื่องเอ็งเตียวไปกี่ทีละมาร์ค
โอ้ยขำๆ8 ทีครับวันนี้
ขำ
มา2 ทีครับพี่
เดี๋ยวไปเรื่อย
พี่ขาดอะไรอ่ะ
ขาดอีก79 ทีครับที่จะตีแหก
ที่
ๆไปเรื่อยๆอย่าท้อ
ครับหมัดบินนะครับ
โอเค
ขาดเงินใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
พี่ขาดเงิน
นี่น้องต้องไปหาใบตองอีก
ไม่ต้องเหรอ
ใช่
เอาแล้วพี่ฟาร์มมาล่ะ
ไอยูยังจะไปเลยเปล่า
ไอยูต้องไปหาใบตองอ่ะไอยูไม่มีใบตองแล้ว
เดี๋ยวไปใบตองก็ได้